เฮ้ยนักเลงเอ้ยเอ้ยเอ้ยทำอะไรของนายเนี่ย เฮ้ยเอ้ยไม่ เออ นี่นายถุยน้ำลายลงบนหน้าฉันเลยเหรอ เฮ้ยเอาเตะเวืดเอายังไงของนายเนี่ยเฮ้ยนี่แน่เฮ้ยอย่าดูถูกฝีมือของฉันนี่แน่อ้าวเฮ้ยหมัดเดียวร่วงเลยเหรอพวกแกเฮ้ยเอาใช้เพื่อนเหรอนี่ ขอสองป้าบ เฮ้ยเอาจะหนีหนีก็ศอกเลยไม่ใช่เข่าเว้ยเฮ้ยนี่ตามด้วยส้นตีน
เฮ้ยนั่นเสียงอะไรนะโอ้
ฮะอะไรอ๋อซูชิเหรอได้
นี่ลองซูชิไหมอร่อยดีนะแบรนด์นี้น่ะแบรนด์สกูปโช
อร่อยดีเนาะโอเค
อ๋อดีๆที่ได้รู้จัก เอาล่ะวันนี้ฉันจะเดินไปซื้อ corn dog ซะหน่อยเฮ้ยนี่นายคือใครอ่ะเฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งได้ด้วยเหรอนี่ไง ทำไมแกไม่เก็บเลย
เอาเฮ้ยแดงแดงเป็นไรไหมเฮ้ย นี่นายคือใครเนี่ยแกทำเพื่อนฉันเหรอ
นายทำอะไรมันไม่ได้หรอกมันไม่เจ็บมันเป็นยาง
ฮะมันเป็นยางเหรอมันไม่เจ็บเฮ้ยนี่ไงนี่ต่อยจุดอ่อนเป็นยังไงล่ะ
เมื่อกี้นี้แกทำอะไรเพื่อนฉันนะเฮ้ยย่านี่แน่ เคลื่อนตัว แบบไวพริบ จับทางฉันไม่ได้สิเฮ้ยมัดยักษ์นี่แน่
โอ้ยเจ็บหัว เฮ้ยนายจัดการมันไปได้แล้วเหรอเฮ้ยนี่แกคือใครน่ะพ่อของเจ้านั่นเหรอ
เฮ้ย นั่นมัน พ่อของไอ้เจ้าเหลืองน่ะเหรอ เฮ้ยเอ้าไอ้เพื่อนฉันดีเลย เฮ้ยโอ้โหทำอะไรไม่ได้เฮ้ย
เราจะเอาเงินอันนี้ไปทำอะไรดีอ้อแดงเราจะเอาเงินอันนี้ไปซื้ออาวุธดีไหม
ว่าไง เอาไปทำอะไรเหรอเอา ไปซื้อวุธดีกว่านะ
อ๋อโอเคนั่นไงร้านอาวุธมาดี
โอ้นี่ ฉันขอดาบนะ
มาพอดีเลย แนวดาบฉันเอาธนูแล้วกันนะ
โอเคขอบใจนี่อ่ะเงินไป
แดงบอกเขาเอาธนูด้วย
ฮะเอาธนูเหรอได้เอาธนูมาด้วยครับ
โอเคขอบใจ
โอเคนี่อ่ะ
ทีนี้เราก็ได้อาวุธมาแล้วเฮ้ยนี่ไงมันบุกมาแล้วนี่แน่
เฮ้ยเอ้ามันบุกมาแล้ว ยิงเลยยิงเลย
เฮ้ยเดือ
เอ้า
โอ้ย
แกฉันต่อยไปได้นี่แน่แทง
มันจับธนูฉันได้ไงเฮ้ยเอาแดงเฮ้ยย่านี่ไงปิดฉากย่าเอาเฮ้ยเอามันเป็นไปได้ไงอ่ะ เฮ้ยควบคุมได้แล้วเฮ้ย
ฮ่าพวกแกไม่รู้เลยซะแล้วฉันมีพลังดาบย่า นี่แน่พวกแกสวยดาบเพื่อนแทงมันอะไรแกจะนี่แน่ยางเหรอยางไอ้แน่สลบ โอเคดีมากลูกพ่อ